วันนี้เราก็มาไหว้พระแม่ลักษมีนะคะเรียกได้ว่าเป็นพระชายาคู่บารมีของพระนารายณ์
ค่ะ ค่ะ อื
เนาะ
ม
ตรงแยกราชประสงค์เนี่ยก็จะมีเทพทั้งหมดเนี่ยแปดองค์แล้วก็พระลักษมีเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้น
แปดองค์
หลายๆคนก็จะมาสักการะแล้วก็บูชา
ในเรื่องของ
ในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของ
โชคลาภเงินทีอง
บุญบารม เงินทอง แล้วก็มีความรักด้วย
เอ่อ ความสำเร็จการงานความรักอะไรขอได้หมดเลยเนาะ
อ่ะ ขอได้หมดเลยแล้วก็จะใช้ดอกบัวสีชมพู
ค่ะ
มาถวาย แล้วอย่างของปิ่นเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงว่าศาสนาคริสต์เนี่ยมีความเชื่ออะไรแบบนี้ด้วยไหมคะ
ค่ะ คริสต์ ตามหลักศาสนาคริสต์เนี่ยก็จะไม่ให้ไหว้ทำความเคารพรูปเคารพอื่น หรือว่าเข้าพิธีกรรมอย่างอื่น แต่ว่า ในขณะเดียวกันในศาสนาคริสต์ก็ขอพรจากพระเจ้าแม่พระได้แต่ว่าพระเจ้าต้องเป็นหนึ่ง
เหมือนกันนะเนาะ
คือจะไม่มีใครขึ้นมาสูงเท่าพระเจ้า
ไม่มีหลาย
พระเยซูคริสต์เจ้า
โอ้ก็เป็นความเชื่อ
ใช่เป็นความเชื่อที่พึ่งทางใจแต่ว่า
เนาะแล้วก็เป็นเป็นทั้ง ใช่มีที่พึ่งทางใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยนะคะไม่ว่าเราจะสักการะแล้วเราก็จะมาขอพรจากพระลักษมีหรือเทพองค์อื่นๆเนี่ยเราเองก็จะต้องปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ตั้งใจมุมานะทำให้สำเร็จด้วยไม่ใช่ว่ามาไหว้แล้วแล้วเราก็อยู่เฉยๆนิ่งๆนอนอยู่กับบ้านไม่ทำอะไรไม่ได้
ใช่ มันก็ไม่สำเร็จหรอก
มันก็ไม่สำเร็จเราตัวเราเอง
ใช่ต้องช่วยกันห้าสิบห้าสิบ ว่าอย่างนั้นดีกว่า
ได้ นะคะ
ค่ะ
ดีถ้าชอบแล้วตุ๊กกับพี่บ๊วยก็ชอบก็เลยโอเคโอเคเลย
อย่างพี่เจอย่างเงี้ยแบบสุดยอดไฮเทคมนุษย์แบบเทคโนโลยีอย่างเยอะมาก
อ๋อ อ๋อเหรอเหรอ รับไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้
แล้วบางทีเก็บเก็บเดี๋ยวก่อนเขาออกมาหรือยังไม่รู้ล้วงไปถึงก้นเขาอะ
คือเก็บหมดแล้ว
จริง
จริงเหรอ
ไม่มีอะไรให้เก็บ
แม่เขาไม่ว่าเอาเหรอบอกไม่ไม่ไม่ว่าก็
แม่เขาไม่ว่าแม่เขาโอเค
ออกมาแล้วเออจี้ก็หยิบออกมาเลย ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านชาค่ะต้องบอกว่าเป็นชาสัญชาติเยอรมันค่ะและนี่เลยค่ะเราอยู่ที่ร้าน หนึ่งแปดสองสาม Tea Lounge by Ronnefeldt ชาแบรนด์นี้เนี่ยเป็นชาระดับพรีเมียมที่เป็นแบบ top top ของโลกเลย
แน่นอน ชานะคะก็เป็นเครื่องดื่มสำหรับคนที่รักสุขภาพค่ะ ใครที่ดื่มชาเป็นประจำนะคะ จะเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สดชื่นด้วยส่วนประกอบที่สำคัญของชาเนี่ยนะคะ
เออ
มีสารที่ต่อต้านอนุมูลอิสระ
ต้าน ทำให้ไงคะ
ชะลอความชราแล้วก็บำรุงให้ผิวพรรณสวยงามด้วย
happy มีน่าเราถึงชอบดื่มชามา
ใช่ค่ะ
กแขกรับเชิญของเราวันนี้เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่รักษาสุขภาพมากแล้วก็มีความ
ใช่แล้ว
กังวลใจในเรื่องของสุขภาพต้องดีแล้วเลยไปถึงดูแลลูกด้วยนะ
ถูกต้อง
ตัวเองรักษาสุขภาพยังไม่พอลามไปถึงลูกแล้ว
ดูแลสุขภาพลูก อืม
งั้นเดี๋ยวเราไปพบกับเขาเลยดีกว่านะคะขอต้อนรับน้องตุ๊กชนกวนันท์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
หนูเคยได้เล่นละครกับพี่น้องแหม่มด้วยเรื่องหนึ่งจำจำได้เหรอคะ
ใช่ ใช่อ่ะแหมเราก็เลยอันนั้น <laughs> น่า
เล่นเป็นนางงาม
อ๋
แล้วเป็นนางงามตัว
สนุกนะ
อ
ร้าย <laughs> อ๋อขอบคุณ
แต่ว่าตัวจริงไม่ร้ายเลยน่ารักมาก
ใช
ค่ะ
เออน้องแพรวกับน้องภูมิ
่
ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง character ของทั้งสองคน
หูยต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยอะพี่สามคนก็ไม่เหมือนใช่ไหม
อืม ไม่เหมือนเลยเลี้ยงเหมือนกันแต่ออกมาไม่เหมือนกันใช่
เออเพราะว่าตอนแรกตุ๊กก็นึกว่าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายเลยต่างแต่จริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันไม่รู้อะไรต่างแล้วก็แพรวก็จะเป็นสายยอมสาย soft เป็นเด็กที่ดูเป็นแม่สุดๆอะ
ผู้ใหญ่
ภูมินี่แบบผู้ชาย beyond ผู้ชายอะมันแบบ
อืม
พูดเล่นๆหลังกล้องก็แบบคุยมากเลยอะมันจะแบบผู้ชายผู้ชายแบบบางทีมาทำหน้ารำคาญแม่กับพี่สาวอะ
เออเอออะไร
อย่างเงี้ยกอก
เออฮะ
เงี้ยเออ
ตาบนอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เออ
ยากหน่อย
และชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะไหมคะกับการที่ต้องมาเลี้ยงลูกเองอย่างเงี้ยทั้งสองคน
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนแต่ก็เปลี่ยนโดยไม่รู้ตัวเนอะพี่ปิ่นพี่น้องแมม
แต่มั่นใจว่าตุ๊กชอบพี่ตุ๊กจะชอบการเป็นคุณแม่การที่จะเลี้ยงเองการ
จริงทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะคะ
คือเห็นไอจีมาตั้งแต่ลูกยังเล็กไงพี่ปิ่นก็ดูอยู่ตลอด
เพราะว่ามีคนบอกว่าเอ้ยไม่ทำงานไม่ได้นะจะเบื่อบอกเคยลองแล้วช่วงที่แบบพี่บ๊วยไม่ให้ทำงานห้าปี
อืม อืม
happy มากอยากมีใครสักคนมาเลี้ยงจังเลยอยากจะแบบเป็นแม่บ้านแบบนี้
อืม เออ เออ
happy ไม่เบื่อพี่น้องแหม่มชอบที่จะแบบอยู่กับเขาทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อืม
แล้วหนูส่งลูกไปเรียนเห็นบอกว่าไปเรียนโรงเรียนแบบที่
ทางเลือกทาง
เลือก
ใช่ไหมคะดีไหมเป็นยังไงบ้าง
เลือกใช่ค่ะ ดีถ้าชอบแล้วตุ๊กกับพี่บ๊วยก็ชอบก็เลยโอเคโอเคเลย
ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไปในทิศทางเดียวกันกับลูกมันก็โอเคแต่ว่า
อืม ใช่
ใช่
ถ้าเหมือนขัดแย้งกันอย่างพี่เจอย่างเงี้ยแบบสุดยอดไฮเทคมนุษย์แบบเทคโนโลยีอย่างเยอะมาก
ค่ะ อ๋อ อ๋อเหรอเหรอ รับไม่ได้แน่นอนใช่
ไม่ได้ ข้อหนึ่งรับไม่ได้ข้อสองลูกจะสับสนข้อสามโรงเรียนจะไม่รับลูกเราตอนแรกพี่ปิ่นก็ศึกษาเหมือนกันเพราะพี่ปิ่นก็จะเป็นทางเนี้ยพี่ปิ่นจะชอบอะไร
จริง อืม ทางเลือกใช่ไหม
ธรรมชาติเออ
ที่ติดกับธรรมชาติชอบ
อ๋อเพราะพี่ปิ่นลุยตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วเนาะ adventure
ใช่ใช่ก็เลยรู้สึกว่าลูกเราไม่เหมาะ
อันนี้พูดถูกจริงๆถ้าจะเอาทางไหนก็ทางหนึ่งจะมา
อืม อืม
เทคโนโลยีแต่ไปโรงเรียนเขาไม่ให้ดูทีวีกลายเป็นว่าตัวเด็กจะ
อ๋อ
suffer กว่าเดิมเพราะว่ามัน
ใช
เอ่อจริง
เกิดความงงกลายเป็นว่าเป็นพิษกว่าเดิมเนาะ
ใช่ค่ะ
แนวโรงเรียนตุ๊กก็จะคล้ายๆสไตล์ซิลินฟาร์มแหละคือประมาณนี้ให้เด็กได้เรียนรู้จากของจริง
ค่ะ
อืม
ช้างตัวแรกขอให้ได้เห็นจากช้างที่มันมี สามสี่ มิติไม่ใช่เห็นจากในกระดาษเขาจะเกิดความว้าวของความรู้สึกพอมันเห็นปุ๊บมันฝังเข้าไปแล้วตุ๊กเชื่อว่ามันเหมือนฝังเป็นสัญชาตญาณเอาไว้ใช้ในเรื่องอื่น
มันเป็นภาพแรกอะเนอะที่เขาจะติดไปตลอดชีวิต
ใช่ impress พี่ก็เลี้ยงอย่างนั้นอยู่แล้วแหละเนาะจริงๆแล้วเป็นสไตล์บ้านที่
พี่ก็เลี้ยงใช่ แต่ว่าเออแต่ว่าโอเคอย่างโรงเรียนเขาก็เรียนโรงเรียนแบบปกติทั่วไปที่ไม่ใช่แบบโอ้โหทางเลือกนะคะแต่ว่าเราก็พยายามจะให้เขาอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติเราโตมาเรามีความสุขอะ
อ่า อ่าแต่ครอบครัว น้องเก็บไข่สุดฤทธิ์
เก็บไข่สุดฤทธิ์ไป
มาใช้แรงงานด้วยไปในตัว
ไม่และบางทีเก็บเก็บเดี๋ยวก่อนเขาออกมาหรือยังไม่รู้ล้วงไปถึงก้นเขาอะ
พี่เก็บหมดแล้วไม่มีอะไรให้เก็บ
จริงจริงเหรอนางไม่กลัวเลยอีแม่ยังกลัวไก่กลัวใกล้ๆเดี๋ยวไก่มาจิกๆใช่ไหมนางไปถึงตะกร้าเลยจ้าแล้วเขาก็กกไข่อยู่แล้วนางก็ไปล้วงล้วงแล้วบอก
ล้วงก้นเลย
เนี่ย
ซี่แม่เขาไม่ว่าเอาเหรอบอกไม่ไม่ไม่ว่าก็
แม่เขาไม่ว่าโอเค
ออกมาแล้วเออซี่ก็หยิบออกมาเลย
ไม่เพราะว่าแต่ลูกเขาไม่กลัวเพราะแม่เขาเลี้ยงมาอย่างนี้ไงคือเราไม่ได้กรีดการด้วยว้ายระวังจิกนะเขาก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ทำได้เพราะว่าแม่นั่นแหละคือพาเขาไปเนอะแต่เราก็อยู่ข้างๆ
เออ เออเออใช่ ธรรมดา เออ
แต่หนูก็ลงไปลุยทำนงทำนากับเขา
อืม อันนั้นอันนั้นลุยค่ะอืม
ทำทำอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะ
เออ
ทำที่สุพรรณบุรีพี่ปิ่น
คะ สุพรรณบุ
และเป็นที่
อ๋อ
รี
ของหนูเอง
เป็นที่ของคุณพ่อเองแล้วลูกก็ได้เรียนรู้
โอ้ก็จะเริ่มจากศูนย์เลยเนาะ
แต่ว่าพวกแบบกลัวสัตว์กลัวอะไรเงี้ยไม่อยากให้เขาขี้กลัวสัตว์เหมือนเราซึ่งก็โอเคแล้วประสบความสำเร็จไม่กลัวอย่างแรงเลยโชคดีมากไม่เหมือนแม่
อืม อืมอืม
ได้ข่าวว่าโอ้โหน้องตุ๊กนี่แบบเป็นคนที่ดูแลรักษาสุขภาพมาก
คือเราเป็นแนวหน้าหมวยเนาะเราก็จะนึกว่าเราแก่ยากแต่พอเห็นแบบเนี้ยเฮ้ยมันไม่ใช่จริงๆอย่านึกว่าตัวเองเด็กกลัวแก่แมากตอนนี้พี่กลัวจริง
ค่ะ อ่า
ไม่แก่หน้าดีมากนี่ดูผิวสิ
ๆพี่ไม่เห็นตอนมันพัง
เออผิวดีมากนี่แอบมองอยู่
ดึงมากพี่ปีย้อนไปคือตอนท้องอะจำได้เลยว่าตอนนั้นเหมือนคนโรคจิต
อืม
ใครแอบถ่ายรูปตอนท้องคือโกรธคือตอนนั้นรู้สึกตัว่เองหน้าแย่มากคือเขาบอกเออมีลูกชายน่าจะพังก็แอบแบบแอบเชื่อทฤษฎีนี้เพราะว่าหน้าไปมันมีผดขึ้นเล็กๆแล้วมันเหมือนไม่ใช่สิวเหมือนตอนเราทำงานอะใช้ครีมอะไรที่เรารู้สึกว่าทาแล้วมันดีมันก็ไม่หาย
ใช อืม อ่า
แล้วจนคลอดอะค่ะกลายเป็นว่าหน้าเราไม่ปิ๊งเหมือนตอนสาวๆอะแล้วพี่ลองจินตนาการพอเป็นสิวก็ไปกด
อ่า โอ
กดก็เป็นร้อยหน้าโดยรวมสีผิวไม่สม่ำเสมอมันจะดูกร้านนอกเหนือจากเลี้ยงลูกนะเราก็ทำนาปลูกข้าวเองจากที่เราเรียกว่าผิวเรากร้านแล้วมาเจออันนี้อีกมันก็เหมือนแบบเออเพื่อนก็บอกเป็นอะไรอยากทำร้ายผิวหรอไม่ห่วงสวยหรอทั้งที่ใจจริงอยากหน้าเกาหลีมาก <laughs> ทำกิจกรรมแบบนี้จนวันหนึ่งก็เราก็ทำงานของพวกเราทุกวันนะคะวันนั้นมันเป็นอีเวนท์ที่มีพี่ก้องสหรัฐก็จะเห็นเขาตอนแต่งหน้า
ค่ะ อืม
แล้วพอเขาลุกไปก็ไปแต่งต่อ
อืม
ก็เห็นเอ้ยมีครีมกระปุกหนึ่ง
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้เห็นหน้าเขาตอนยังไม่แต่งพี่จากที่เห็นในทีวีว่าหล่อมากแล้วอะคูณอีกสิบ
จริงเหรอ
คือหน้า
คูณสิบ
หน้า
จริงนี่
ไปเลย
ใสม
คือดี
ใช่
าก
มาก
ใกล้ๆถามบอกพี่ก้องใช้ครีมนี้หรอแบบบอกมาตรงๆเลยดีไม่ดีจะตามเขาบอกว่าที่หน้าเป็นอย่างนี้เพราะเคลลี่ครีมก็เลยรู้อย่างเดียวเลยว่าตอนนั้นต้องใช้ตามคืออย่างเคลลี่ครีมอย่างเงี้ยค่ะตัวเนื้อครีมเขาเนี่ย
อืม
มันหยุ่นจริงแต่ของเขาบางเบาคือทาไปเนี่ยผิวสัมผัสดีซึมทาไม่ยากแต่ยังเหลือชั้นบางๆเคลือบผิวไว้ทำให้ผิวเนี่ยมันจะดู
อืม
glow ดูแบบ
อืม
สดชื่นอะกลายเป็นว่าที่ลำบากลำบนมาเกือบตายอะตอนนี้เหลือเคลลี่ครีมแล้วหน้าดีโดยที่ไม่ยากแล้วไม่เสียเวลา
กระปุกเดียวอยู่เลยมะ
ใช่เราไม่แพงมากแล้วกลิ่นเนี่ยค่ะเนี่ยอยากให้ดม
อืม อืมกลิ่นหอมสะอาดมากอืม
กลิ่นมันน่าขออนุญาตค่ะ เนอะคือแค่กลิ่นมันก็ชวนเราใช้แล้วทีเนี้ยตุ๊กก็เรื่องเยอะอีกเหมือนเดิมค่ะตุ๊กก็จะ search ข้อมูลว่าเอ๊ะทำไมกลิ่นเขาเป็นแบบนี้ทำไมทาแล้วรู้สึกเย็นนิดๆก็
อ่า
อืม
คือเลยว่าสารสกัดของเขาเนี่ยมาจากเมือกปลาดาวเจ้าปลาดาวเขาเป็นยังไงเขาเป็นคนที่ซ่อมแซมตัวเขาได้ดีมากสมมติห้าแฉกเขาหลุดไปอ่ะเขาก็ยังงอก
อ่า
สร้างออกมาใหม่อืม
ซ่อม แล้ว younger กว่าเดิมแบบอ่อนเยาว์อะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็ศึกษาจริงจังเลยนะเนี่ย
ปกติเนี่ย สี่พันห้าร้อย บาทสำหรับ The Queen หนึ่งแถมหนึ่ง
โอ้โห
ว้
เข้าไป
นั่นหมายความ
า
อีก
ว่าสองกระปุกราคา สองพันเก้าร้อย และยังไม่พอค่ะคุณผู้ชมถ้าโทรมา ห้าสิบ สายแรกตุ๊กแถม Age Lock ไปด้วยอีกหนึ่ง
คืออะไรเอจล็อก
ดีมากคืออันเนี้ย
เอจล็อกเป็นยังไง
ก็คือพูดง่ายๆมันก็คือล็อกนั่นแหละพี่ลงครีมก่อนนะเช้าเย็นปกติและ Age Lock เนี่ยพี่ปุ๊บไป
ทาทั่วหน้า
มันเหมือนล็อกหน้าเหมือน up
อืม
up หน้าขึ้นมาอันเนี้ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้ว
แต่ไม่ต้องจ่ายตังค์
ไม่ได้ลดแถมฟรี สองพันเก้าร้อย ได้อันนี้สองได้อันนี้หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งค่ะฟังตุ๊กพูดไม่ทันเนี่ยนะคะเข้าไปที่ไลน์ก็ได้ค่ะไลน์ add มี at ด้วยนะคะเค
ค่ะ
ต้องมีแอดนะคะ
ลลี่ครีม
happy มากเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องตุ๊กมากๆที่ให้เวลากับพวกเรานะคะ
ค่ะ
สนุก
ขอบคุณม
ขอขอบคุณ
มากขอบคุณ
ากขอบคุณมาก
ค่ะอยากมารายการนี้นาน
ค่ะ
เดี๋ยวชวนมาอีกนะชวนมาอีกนะ
แล้วขอบคุณที่ขอมาอีกนะ
เดี๋ยว
ยังมีอีก
คะ
มาคุยอีกเรื่องลูก
หลายเรื่องที่ต้องคุยเออ
มามามา
อืม
และวันนี้นะคะมีอีกหนึ่งตัวช่วยในเรื่องของสุขภาพนะคะผู้เชี่ยวชาญทางตัวเลขเป็นศาสตร์ตัวเลขที่จะมาช่วยเราในเรื่องของการดูแลเอ๊ะทำยังไงสุขภาพจะดีไม่ดีจะป่วยไม่ป่วยจะอะไรยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะ
กลับมาพบกับดรไก่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลายๆคนเริ่มสนใจเรื่องสุขภาพ เริ่มระวังเรื่องสุขภาพกันมากขึ้น ช่วงนี้เนี่ยเราก็อาจจะสังเกตได้ว่าหลายๆคนก็โอ้โหกังวลใจว่าจะเป็นโรคนั้นไหมจะเป็นโรคนี้ไหม
ใช
แล้วโรคหนึ่งที่น่าเป็นห่วงและน่ากังวลที่สุดก็คือมะเร็งหนึ่งในโรคที่น่ากลัวและอันตรายมาก
่ อันตรายมาก
เรามีศาสตร์ตัวเลขอันไหนที่จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องโรคมะเร็งนี้ได้ไหมคะ
โอ้โหพูดแล้วขนลุกเลยค่ะพี่ขาเพราะว่าคุณไก่เจอเคสแบบนี้มาเยอะมาก
อืม ค่ะ
ที่เป็นมะเร็งแล้วมาหาคุณไก่ แล้วก็มาให้คุณไก่เปลี่ยนเบอร์ให้ แต่ก็เป็นความภูมิใจที่เปลี่ยนแล้วบางท่านค่อยยังชั่วทีนี้ตัวเลขที่อันตรายแล้วก็ต้องระวังในการที่จะทำให้เกิดโรคร้ายสารพัดรวมถึงมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือในเบอร์มือถือของเรา สิบ ตัวเนี่ยสามตัวแรก
อืม
ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เราไม่พูดถึง
ไม่พูดถึงค่ะ
เราไปพูดถึง เจ็ด ตัวหลัง ใน เจ็ด ตัวหลังต้องไม่มีเลขศูนย์ เพราะศูนย์หมายถึงไวรัส แล้วก็เชื้อโรค ศูนย์จะไปประกบอะไรก็แล้วแต่ ถ้าในเบอร์ของคุณผู้ชมมีน่ากลัวทั้งหมดเลย
น่ากลัวหมด
ศูนย์ประกบสอง โอกาสที่คุณผู้หญิงจะเป็นมะเร็งปากมดลูก มะเร็งช่องท้อง มะเร็งรังไข่
อืม
สูงมาก หรือแม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยเรื่องของมลพิษ ศูนย์สอง ก็ทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้ได้ด้วย โดยเฉพาะถ้า แปด ประกบกับศูนย์ ยิ่งอันตรายในเรื่องของมะเร็งอย่างมาก มีโอกาสเสี่ยงในการที่จะเป็นสูงถึง
อ๋อ
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื้องอกเอยซีสเอยมะเร็งเอยให้ระวังดีๆเลยค่ะ ห้ามมีศูนย์ในเลข เจ็ด ตัวหลังโดยเด็ดขาด ถ้ามีศูนย์เบอร์โทรศัพท์เบอร์นั้นใช้ไม่ได้ทันทีเลยค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าในเบอร์มือถือของคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ย
ค่ะ
มีเลข แปด แปด ปิดท้ายของ เจ็ด ตัวหลัง ยกตัวอย่างเช่น ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด แปด เบอร์นั้นทิ้งทันทีเลย เพราะโอกาสที่จะเป็นมะเร็งสูง โอกาสที่จะมีภาวะเจ้าอารมณ์สูง และที่สำคัญเงินรั่ว
อืม
เปลี่ยนเบอร์ทันที เพราะ แปด แปด สอง ตัวสุดท้ายอันตรายที่สุด
ชัดเจนแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็ไปตรวจทานเบอร์ของตัวเองกันให้ดี แล้วก็มีอะไรก็มาปรึกษาดรไก่ค่ะ วันนี้ขอบคุณดรไก่มากๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่ๆก็มากลมกลืนกันตรงนี้เลยอ่ะเนาะ
อืมกลิ่นน่ารักเลยอ่ะ ฉันจะลองบ้างแล้วนะ ก็มันก็
อืมปิ่นรู้สึกมันผู้ใหญ่ไปนิดนึง
อุยตายละ ไปนวดหน้าเลยไปส่งไปนวดหน้า
อุ๊ยถึงร้านเออ
ขอให้แวะร้านเนี้ย
ค่ะ
เป็นร้านของพี่ที่สนิทอีกคนนึง
อ่าฮะ
แล้วเขาก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์แบบครีมอาบน้ำสบู่อาบน้ำ
สวยๆงามๆมันอ่ะอืม
สวยๆสำหรับผู้หญิงที่ชอบและจริงๆแล้วเนี่ยเป็นลูกค้าประจำเป็นสิบปีแล้วนะชอบซื้อไปฝากครูเวลาครูที่เป็นต่างชาติหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยเขาจะใช้พวกตะไคร้มะลิ
อ๋อ เออ ของโลคอลของบ้านเราที่เป็นสมุนไพรอืม
กลู ของ local ของบ้านเราใช่เขามีแบบให้นวดหน้าแล้วนวดหน้าเนี่ยโดยใช้อะไรรู้ป่ะเกสรของดอกไม้โบราณเจ็ดชนิดด้วยกันปิ่นนะชอบออกกำลังกายถูกไหม
อ๋อ ใช่
ร่างกายต้องการการออกกำลังกายหน้าก็ต้องการออกกำลังกายเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่เขาก็จะมีแล้วผสมน้ำหอมได้เองด้วย
ออกกำลังกายเหมือนกัน ว้ายกรี๊ดพาเข้าไปหน่อยสิคะ
คิดค้นน้ำหอมเองไปไปเข้าไปสิเข้าไป
ไปไป
อันนี้แอบกระซิบไปรู้เขาอีกเห็นไหม
ว่า
กล่องเกลิ่งเป็นแพคเกจจิ้งใหม่ของปีนี้ด้วยน่ารักสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
จุดเด่นของการนวดหน้าของร้านนี้เป็นยังไงนะ
อ่ะตตอนนี้ของเราจะเป็นการนวดหน้าด้วย Seven Pollen นะคะด้วย product ของเราเอง แล้วก็เป็นการผสมด้วยการนวดหน้าท้องด้วย แล้วก็ยังมีการวางหินก่อนการนวดด้วย เพื่อเป็นการ therapy ให้กับร่างกายของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเพราะว่าหินมันมีในเรื่องของการบำบัด
ใช่หินก็คือมีพลังบำบัดก็คือจะวางที่เจ็ดจักระของเราด้วยอะ
เจ็ดจักระคือ
จักรแร้
จักระไม่ใช่จักระเป็นจุดต่างๆในร่างกายที่เรา
ไม่ใช่
ค่ะ
สามารถบำบัดในส่วนต่างๆในแต่ละจุดก็จะให้พลังงานที่แตกต่างกันแล้วก็จะใช้หินที่แตกต่างกันในการวางแต่ละจุด
เอาและไอ้ Seven Pollen นี่ก็คือเกสร
ใช่
ชอบหนีมานวดหน้าที่นี่
เป็นออร์แกนิกทั้งหมด
ใช่เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติสูตรของเอิบก็จะมาจากสูตรของไทยโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่นี่เรายังมีอ่า perfume bar ด้วยค่ะเป็นการทำน้ำหอมของตัวเองมีน้ำหอมให้เราเลือกสามารถผสมอย่างที่เราอยากได้ได้กลิ่นที่เราชอบไม่ว่าจะเป็น sweet green สดชื
สดชื่น
่น spice เราสามารถเลือก mix ได้เอง สามถึงสี่ กลิ่นก็คือเราจะได้น้ำหอมที่ไม่เหมือนใคร
ว้าย
นี่วันนี้ขอทำด้วยได้ไห่มคะ
ใช ได้เลยค่ะ
อ่าไปเลยค่ะนำไปเลยนี่ทางนี้ค่ะ
ลองไปดูตรงนู้นได้ค่ะ
อุ้ยเต็มเลยสวัสดีค่ะ
โอ้ Bespoke สวัสดีค่ะ ทางนี้ก็จะเป็น
ทางนี้
น้ำหอม ตัวนี้จะเป็น
อ่ะ
Eau de Parfum ซึ่งจะเป็น Essential Oil ผสมกับน้ำหอม ซึ่งกลิ่นจะติดนานแล้วก็ทนกว่าน้ำหอมทั่วไป
ค่ะ ถ้า perfume เนี่ยมันจะเข้มข้นแล้วก็จะหนูอยู่
ใช่ค่ะ
อยู่นาน
นานใช่ไหมคะแต่ถ้า Eau de
ใช่ค่ะ
Eau de Toilette
Toilette มันก็จะเบาบางกว่า
ใช่ค่ะ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ไม่มีกลิ่นแล้วตัวนั้น
ต้องไปเติม
อ่ะให้น้องเริ่มก่อนเลย
ได้เลยค่ะปิ่นชอบกลิ่นดอกไม้ผลไม้ซึ่งหวานแล้วก็สดชื่นไม่ฉุนค่ะ
ค่ะ ตัวนี้แหม่มจะแนะนำตัวแพรฟรีเซียเป็นตัวขายดี
ค่ะ
ซึ่งลูกค้าจะชอบเยอะมาก
หอมหอม
ใช่ค่ะ
อืมอืมผู้ดี
แล้วก็จะเป็นตัวเน็กทารีนที่เป็นดอกไม้ที่ให้กลิ่นสดชื่นค่ะ
เราก็จะเอามาผสมกัน
เป็น ใช่ค่ะ ตัวนี้เราจะสามารถ combine ได้
โอ
สามถึงสี่
้
หอมไหม
กลิ่น
หอมจริง
อืมซึ้งเลยซึ้งคือเราใช้กี่กลิ่นดีคะ
สามถึงสี่ กลิ่นได้ค่ะ
งั้น ขอ
แล้วคือ
ลองอีกอันนึงได้ไหมคะเพิ่มไปเป็นอะไรดีอะ
ถ้า
ฝั่งนี้หวานแล้วไปสดชื่น
ถ้าชอบแนวสดชื่นก็จะเป็นตัวนี้ตัว
อะสดชื่น
Aqua จะให้กลิ่นแนวสดชื่น clean clean หน่อย อันนี้คือ
ก็ดีนะคะแต่ รู้สึกอควาแมนไปนิดนึงอะ
แต่พอถ้ารวม
อืม
combine เป็นกลิ่นสี่ตัวแบบนี้แล้ว
ต้องทำ
ต้องทำเป็น step อย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ ตัวแรกตัวที่เราชอบที่สุดก็จะเอาไว้ข้างบนเป็นตัว top note ตัวหนักสุดตัวท็อปปิ้งขวดเล็กแบบนี้ค่ะ เราก็จะใช้เป็นตัวสุดท้าย
ค่ะ
ก็คือกลิ่นจะค่อนข้างแรงหน่อย
อยู่ๆก็มากลมกลืนกันตรงนี้เลยอะเนาะ
อืมกลิ่นน่ารักเลยอ่ะสดชื่น
สดชื่นในตัวใช่ค่ะ
ใช้คำพูดดีมากกลิ่นน่ารักมันน่ารักจริงๆอะ
เนาะกลิ่นน่ารักเนาะฉันจะลองบ้างแล้วนะ
ค่ะ
ดิฉันชอบเนโรลี่มาก
ตัวนี้จะให้กลิ่นแนวมีความสดชื่นในตัวอยู่แล้วค่ะ
ก็มันก็
ปิ่นรู้สึกมันผู้ใหญ่ไปนิดนึง
อุยตายละเราก็แก่แล้วไง
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่อันนี้มันมาอยู่ตรงข้างบนสุดเลยสิเราเอาลงไปข้างล่าง
อันนี้ปรับลงได้กลิ่นก็จะเปลี่ยนไปเลยค่ะ
ผู้ใหญ่แล้วล่ะนึกถึงแม่ใช่ไหม เนโรลี่นี่เป็นแม่เป็น
ไม่ใช่แม่คิดถึงคุณยาย
ไป คุณยายหนักเข้าไปอีกไปนวดหน้าเลยไปส่งไปนวดหน้า
สองอย่าง
happy มา
มากอ่ะสนุกมาก happy
เนอะ สนุกอ่ะมาแล้ว
ค่ะนี่ค่ะน้ำหอมที่พวกพี่เลือก
ขอบคุณค่ะ
อ๋อเสร็จ
ไว้นะค
ขอบคุณค่ะ
แล้ว
ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล
ขอบ้
ว
ค่ะกลิ่น
คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ของเฉพาะตัวเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากนะ
ค่
ขอบคุณมากสำหรับ
คะขอบคุณค่ะ
ะ
วันนี้
อ่ะแหมวันนี้เราก็สนุกสนานเพลิดเพลินแล้วนะคะนอกจากได้มาขอพรแล้วแล้วก็ได้กันมาดูแลเรื่องความสวยความงามใบหน้าผิวพรรณความหอมด้วยเนาะเวลาหมดลงแล้วนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเกสรวิลเลจนะคะร้าน
ค่ะ ใช่
หนึ่งแปดสองสาม Tea Lounge by Ronald Herb List Room ด้วยค่ะ
สำหรับเสื้อผ้าสวยๆของพิธีกรก็ต้องขอขอบคุณ Self Portrait แล้วก็ดิเซียค่ะ
หมดเวลาแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่ายังไม่จุใจเนี่ยนะคะสามารถติดตามเราต่อได้ใน The Queen Uncut นะคะทาง Guts Channel ใน YouTube ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมแชร์ไลค์แล้วก็ subscribe นะคะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ